กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับ Retro Corner หยิบเกมเก่าเอามาเล่นใหม่นะครับ ก็ยังคงอยู่กับเกมมนุษย์หินภาคที่ 6 นั่นเองก็นี้ก็จะเป็นตอนที่ 2 แล้ว สำหรับในตอนที่แล้วเราก็ได้ทำการปราบอบังแมน แล้วก็ได้อาวุธไฟพร้อมกับนักมวยมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวถัดไปที่เราจะต้องทำการไปปราบเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอทำการเลือกเจ้าตัวนี้มาเป็นเหยื่อของในคลิปนี้เลยละกันนะ เชิญพบกับนักสกีทางเรียบสกีแมน สำหรับด่านของเจ้าสกีแมนนะครับก็จะเป็นที่ไหนสักแห่งบนโลกนี้ ซึ่งก็จะมีหิมะปกคลุมสีขาวโพลนทั้งฉากเลยนะครับผมซึ่งก็ดูสบายตาดี สำหรับในตรงจุดนี้เนี่ยก็จะมีหัวของมนุษย์หินอยู่ข้างล่างนะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้เข้าไปเก็บนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทางด้านบนนะครับผมซึ่งมันก็ง่ายกว่านะ โอ้ย โอ้ผมกะว่าจะไปห้องซ้ายนะครับผมซึ่งมันจะมีเป็นห้องต่อนะครับผมโอเคไม่เป็นไรแล้วก็หล่นลงมาแล้วนะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมขอเลือกเป็นนักมวยนะครับผมมาเลยน้องหมาประกอบร่างเป็นมนุษย์หินยอดนักมวย ไอตัวโล่กำบังเนี่ยโดยปกติถ้าเรายิงแบบด้านหน้าเนี่ยจะฆ่าไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใช้นักมวยเนี่ยก็ฆ่าได้ทันทีนะตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นไฟนะครับผมเพื่อที่ทำลายเสาน้ำแข็งนะฮะ เก็บถังอีเรียบร้อย เปลี่ยนกลับเป็นนักมวย เอ้ยผมลืมนะครับผมว่านักมวยเนี่ยไม่สามารถสไลด์ได้นะฮะ โอ้ย โอ้ย ไปตรงนี้เลยละกัน เอา โดนทุกดอกนะครับผม โชคดีนะที่ตรงก้อนน้ำแข็งนี้มีก้อนเลือดอยู่นะครับผมโอเคไปต่อเลย ลงมาข้างล่างก็เจอกับหุ่นยนต์ปลาหมึกแต่ว่ามันก็ไม่ขนามือมนุษย์หินของเราอยู่ดีนะครับผม อันนี้เนี่ยเราก็จะมาถึงเรือนะฮะซึ่งก็จะเคลื่อนที่ขึ้นลงตามน้ำนะครับผมซึ่งน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยมันก็มีความเร็วที่แบบว่า ผิดปกติมากเลยนะซึ่งมันเร็วมากนะครับ ข้างล่างตรงนี้เนี่ยมีของเก็บนะฮะเดี๋ยวต้องใช้นักมวยทำการทำลายก้อนน้ำแข็งไปก่อนนะครับโอเค แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นตัวธรรมดาเพื่อที่จะสไลด์ออกไป เอาละได้ถังอีมาอีกหนึ่งถังนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะกลับนะฮะก็ต้องใช้มุกเดิมนะครับผมสไลด์เพื่อความรวดเร็วนะ แล้วผมจะโดดกลับมาทำไมเนี่ยเอาละ งานงอกแล้วคราวนี้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเร่งดีๆนะครับผมฮึบโอเคผ่านนะฮะตะกี้นี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากระโดดกลับมาทำไมนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนเป็นปืนไฟไว้ก่อนเลยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าเจ้าสกีแมนเนี่ยมันเป็นหิมะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแพ้ไฟนะครับผม เอาละในที่สุดก็เจอตัวแล้ว ซึ่งเดิมทีเนี่ยเจ้าสกีแมนเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำการเล่นสกีบนทางเรียบนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเล่นสกีไม่เป็นนะมันเลยต้องกลิ้งเอาแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยมันก็สามารถปล่อยน้ำแข็งบิงซูออกมาได้นะฮะ จริงๆแล้วระดับความยากของเจ้าสกีแมนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างง่ายเลยนะฮะแล้วก็ผู้เล่นหลายคนนะครับผมที่ทำการเล่นมนุษย์หินภาคนี้เนี่ยก็มักจะเลือกปราบเจ้าตัวนี้เป็นตัวแรกสุดนะฮะแต่ว่าผมทำการเลือกปราบอบังแมนก่อนสกีแมนนะครับผม และเราก็ได้อาวุธของเจ้าสกีแมนมานะครับนั่นก็คือ B Attack นั่นเองนะฮะซึ่งก็จะเป็นการปล่อยเกล็ดน้ำแข็งบิงซูออกไปแบบนี้นะครับผม โอเคสำหรับในวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดีกว่าตอนที่สู้กับเจ้าอวังแมนนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ทาง E นะครับแล้วก็สามารถปราบสกีแมนได้แบบง่ายๆนะฮะเพราะเนื่องจากว่ามีอาวุธไว้ใช้ปราบมันเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วผมก็จะต้องขอทำการจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วก็จะพบกันใหม่กับ Retro Corner หยิบเกมเก่าเอามาเล่นใหม่ในโอกาสครั้งหน้านะครับสำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ